Brawlhalla เป็นเกมฟรีแนวแพลตฟอร์ม Fighting Game ที่พัฒนาโดยค่ายเกม Blue Mammoth เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองห้าหกศูนย์ ตอนนี้ก็นับเป็นเวลา เจ็ด ปีแล้วครับ เกมนี้นะครับมีตัวละครทั้งหมด หกสิบสี่ ตัว เรียกว่า Legend แต่ละตัวนะครับจะมีแอนิเมชัน สกิล และรูปแบบที่ไม่ซ้ำกัน และจะมีอาวุธประจำตัวอยู่ สอง อย่างครับผม เกมนี้นะครับมีอาวุธทั้งหมด สิบสาม อย่างได้แก่ ดาบ ค้อน ปืนคู่ สว่าน หอก มีดสั้น ขวาน ธนู ถุงมือ เคียว ปืนใหญ่ ลูกบอล ดาบใหญ่ แล้วก็เป็นอาวุธใหม่ก็จะเป็นตัวรองเท้านะครับผม ในโหมดเกมส่วนใหญ่ของทาง Brawlhalla ครับ เป้าหมายคือการผลักดันคู่ต่อสู้ให้กระเด็นไปในระยะนอกพื้นที่ Blast Zone เป้าหมายของเกมนะครับผมคือการโจมตีคู่ต่อสู้แล้วก็ป้องกันไม่ให้ได้รับ damage ยิ่งเลือดต่ำเท่าไหร่จะยิ่งกระเด็นไกลออกไปข้างนอก map มากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ของเรานะครับผมกลับเข้าสู่ฉาก นี่คือภาพ gameplay ของตัวเกมนะครับผม
G G. Player two wins.